เอยเมื่อนั้นเอย นวลนางมนทาเอยมาเหสี พร้อมฝูงพระกำนันเอยนารีเอย จรรีมายังเอย ครั้นถึงเออจึงหยุดเอยอยู่แต่ไกลเอยร้องเรียกลูกเอยสายใจเอยเสน่ห์เอยเหตุไรเอยไม่คานพระมารเออดาเอ
แม่รจนา อยู่บ้านหรือเปล่าลูก ออกมารับแม่หน่อยสิลูก
ย
อุ๊ยทำไมมันไม่มีใครอยู่บ้านเลยวะ นี่ก็มายะเออมันก็เย็นค่ำแล้วนี่หว่าอุ๊ยนี่กูมากับใครวะเนี่ย เดี๋ยว นี่เชียงใหม่มันร้อนว่ะพวกเอง หน้าพวกมึงก็ไม่ waterproof เหงื่อเลย นี่ แนะนำตัวกันก่อนสิวะ เออเอออ่ะ อีเล็ก ๆ ชื่ออะไรบอกเข้าไปสิวะ
หม่อมฉันชื่อเปิ้ลเพคะ
ว้ายชื่อเปิ้ล
เพคะ
ชื่อจริงล่ะ ชื่ออะไร
ไอรินเพคะ
ว้าย อีเล็กๆ นี่ครูได้ข่าวมาว่าเพิ่งออกซิงเกิลใหม่ใช่ไหมคะ เออร้องไหนเพลงอะไรวะลองร้องให้กูฟังสิวะ
มันร้องไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หม่อมไม่
โอ้ยเออติดลิขสิทธิ์นี่ชมรมจ่ายไม่ไหวหรอก เอ้านี่นี่นี่อ่ะมึงอ่ะผ่านไปผ่านไปไอเองล่ะชื่ออะไร
หาทำเพคะ
เพคะ หม่อมฉันชื่อนกกระจิบเพคะ
ว้ายตัวเท่านี้นะ เรียกนกกระจีบ
เพคะ
หน้าเหมือนลูกนกดีกูชอบอ่ะอืมอ่ะเองล่ะ เออ อีนี่มันดูหน่วยก้านดี ชื่ออะไรวะ
นกกระจาบเพคะ
ว้าย มันมาเป็นแก๊งว่ะโอ้ยต้มตุ๋นต้มตุ๋นเออนกกระจาบนกกระจาบอ่ะเองล่ะชื่ออะไรอุ๊ยผมยาวสวย ซันซิวอ่ะชื่ออะไรล่ะลูกว่าไป
ฟังดีๆนะเพคะ
เออเออเออ
หม่อมฉันชื่อ นกกระจอกจ๊อกจ๊อกเพคะ
นกกระจอกเหรอ
นกกระจอกจ๊อกจ๊อกเพคะ
พวกมึงสามคนที่มากันเป็นแก๊งนะเนี่ยอุ๊ยอันตรายอันตรายอะอีกคนสุดท้ายล่ะชื่ออะไร
ข้าเนี่ยมาจากเมืองนอกเมืองนาเพคะ
อุ๊ยเมืองนอกซะด้วย
ถูกต้องเพคะจะให้ข้ามาชื่อ นกกระจิบ นกกระจาบหรือว่านกกระจอกเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่ข้า
มันด่ากูหรือเปล่า
ข้าก็เลยชื่อว่า ฟามิง
อีเล็กๆได้ยินไหมวะ นี่แล้วมาจากเมืองนอกเนี่ย speak อังกฤษได้หรือเปล่า นี่ฝรั่งเขาเยอะนะพวกเอง
I can speak a little bit a little more
เออเออ มาเป็นเพลงว่ะเฮ้ย
ภาษานะ
นี่ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็น วันนี้นะ ที่กูมากระท่อมปลายนาแฉะๆเนี่ย เพราะว่ากูเนี่ยมาหาลูกกู แม่รจนา เพราะว่ามีเรื่องจะขอให้ช่วย แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่มีใครอยู่บ้านหรือเปล่าวะ นี่ถูกบ้านแล้วใช่ไหมอีเล็ก
ถูกแล้วนะเพคะ
ถูกแล้วเพคะ
ๆ หลังนี้ใช่ไหมวะ
หลังนี้เลยเพคะ
หลังนี้เจ้าค่ะ
กูกลัวมึงกินไส้กูมากตอนเนี้ย หน้ามึงมีปัญหากับกูสุดๆ เอ้าไม่ได้การไม่ได้การ เดี๋ยวมันจะค่ำกว่านี้เอ้าอะเองละการอีเปิ้ล
เจ้าคะ
ไปบอกแม่รจนาไปเรียกนะ บอกว่าหม่อมแม่มนทาเนี่ย เสด็จมาหาให้ออกมารับหม่อมแม่หน่อย เออ ทวนสิวะ
ไปบอกแม่รจนาว่าหม่อมแม่มาหาเพ
เออเออเออเฮ้ยมึงจะขู่กูอีกนานไหมด้วยหน้าเนี่ย ไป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 เออเออเออ
หม่อมแม่รจนาเพคะ
เฮ้ยร้อนเหลือเกินเชียงใหม่เนี่ย
หม่อมแม่
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวซะด้วยอุ้ยอุ๊ย
อยู่บ้านหรือเปล่าเจ้าคะ
อย่าทำลายข้าวของค่ะ
หม่อมแม่รจนาเจ้าคะ
อุ๊ยมันหนีอะไรมาวะน่ะ ได้เรื่องไหมวะเองไหนไหนไหนได้เรื่องไหมวะ
ไม่มีใครอยู่เลยเจ้าค่ะ
เอ้าแล้วหนีอะไรมา
มีหมาเจ้าค่ะ
หนีอะไรวะ
นี่หมาเจ้าค่ะ
หมา เจ้าค่ะ
พวกมึงนี่เลี้ยงไม่ได้เรื่องเลยว่ะอุ๊ยทีหลังกูจะไม่ส่งเกย์น้อยให้เป็นกำนันแล้ว
เอา
เอ้าใครดีวะ ใครดี ใครดี
ก็เกน้อยมันน่ารักอะ
ใครดี
หม่อมฉันไหมเพคะ อีพวกนั้นไม่ได้เรื่องเพคะ
เออเออ มันไม่ได้เรื่องมึงเนี่ยหน่วยก้านดีเหมือนเป็นทหารเก่า
มันไม่ได้เรื่องเพคะ
หน่วยก้านมันดีนะว่าไปกูเล่นยิมทุกวันแน่
ทหารเก่าเลย
หม่อมแม่รจนาเพคะ
หนูหนูระวังเสาไฟออกลูก
หม่อมแม่รจนาเพคะ เสด็จแม่เสด็จมาหาเรานะเพคะ
หนีอะไรมาอีกวะ
ก็หมาเหมือนกันเพคะ
มึงรับแทนกูหน่อยละกันอุ๊ยไม่ได้เรื่องเลยอีพวกเนี้ยหลอกด่ากูตลอด คุณผู้ชมขาเอาไงดีคนไทยมันไม่รอด งั้นลอง import ละกันเนาะเออเออเอออีฟามิโก้มึงอะไปอีฟามิโก้ไปไปไปบอกแม่รจนานะ บอกว่าเสด็จแม่มนทาเนี่ย มาหาให้รีบออกมารับแม่หน่อยนะไปไปไป go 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 เออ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 อุ้ยอีนี่ก็น่าจะได้เรื่องว่ะเออเออเดินดีๆไม่ได้ด้วยน้ำหูน้ำในหูไม่เท่ากัน
หม่อมแม่รจนา
เออเสียงมันดีเสียงมันดี
เสียงมันดี
หม่อมแม่
ถึงว่า
import
รจนา
ดีนะ
เพคะ
เออโอเปร่าโอเปร่า
หม่อมแม่รจนาเพคะเสด็จแม่มาหาครับ
อีเล็กๆ มันหอนแรงเกินว่ารอบเนี้ย
สมัยอยู่เมืองนอกเมืองีนา
ผ ฟ้าเอ่ยพวกเรา
เสียงอะไรอะอีเล็ก
เต้นรำน้อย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 
ๆกูเลี้ยงตัวอะไรอยู่วะเนี่ย เป็นยังไงบ้างได้เรื่องไหมวะอีฟามิงโก้
เหมือนจะโดนผีเข้าอะเพคะ ไม่เห็นมีเลยแม่รจนาเห็นแต่ผี
อุ๊ยพวกมึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยหลอกด่ากูตลอดอุ๊ย
ไม่ได้ด่าหรอก
ไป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 อีเกน้อยกูจะไม่ให้แล้วคนละตัวเนี่ยเดี๋ยวไม่ให้แล้ว นี่ เดี๋ยวกูเนี่ยจะเรียกลูกกูเองฟังไว้ฟังไว้ แม่รจนาลูก
เอ
อยู่บ้านหรือเปล่า อ่อกมารับแม่หน่อยสิลูก
ย เหตุไรไม่คานพระมารดา
ไปไหนเนี่ย
รจนาไปไหน
เฮ้ยอีเล็กๆช่วยกูดูด้วยนะได้ไหม
จะใคร รู
เอ้
อะไรมันตะ
ยเมื่อเอ
เงาเป็นเงาดำๆเนี่ย มึงรีบบอกกูด้วย
ย เอ่ยเมื่อนั้น
ได้ ลิงเหรอวะ
รจนาออกไปทำไรเฮออยู
เจ้าก็ยืนฟืนฟันเนอร้องคู
ร้อน่ใจเหลือเกิน
ปลูกถั่วผู้ฟักแฟงแต
เดี๋ยวกูลองเรียกอีกสักครั้งไหมวะ
งรา
แววเสียงสำเนียงเออชนนันน
ได้เลย เออเออเออแม่รจนาลูก อยู่บ้านหรือ
มา
ี
เปล่า
ร้องเรียกอยู่ที่
ออกมารับแม่หน่อยสิลูก
ประตูบ้าน
มันก็ไม่ได้ไกลนี่หว่า
นางดีใจ
ไออีเล็กๆช่วยกูดูด้วยนะวะ
ไปรับเบอร์
เฮ้ยมันเหมือนจะมีคนอยู่จริง ๆ ว่ะ
เอย
เห็นเป็นเงาตะปุกตะปิก
ใครไงงำตะคุ่มตะคุ่มใช่ไหมวะ
เอ
กูก็มองไม่ค่อยเห็น
อันนั้นมันคนหรืออะไรอะ
ยมิทันนาน
ใช่ไหมวะคนนั้นน่ะ
กราบกับบทมา
ใช่ไหม
แล้วโซ
ใช่แล้ว
กนางดีใจ
แม่รจนาจริง ๆด้วย
ไป รับ มีทันนานเอ่ยกราบกับบทมาแล้วโซ
เป็นยังไงบ้างล่ะลูก เป็นยังไงบ้าง แม่รจนา
เอ่ยกราบ